เอาละสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะอยู่ LENTHAMAI กลับ moodeng fruit เอาล่ะวันนี้เราจะมาสอนหาของใหม่กันนะครับ ก็มีส่วนของSukunaV สองนะฮะแล้วก็มีอาจจะมีของเตรียมที่ทำคลิป วี สอง ด้วยเนอะเอาล่ะเดี๋ยวเรามา รีวิวSukunaV สองกันเลยดีกว่านะครับนะแล้วก็จะมีส่วนของเผ่าใหม่เนอะหมูเด้งเนอะซึ่งไม่สามารถเออ สุ่มอะไรเนอะซึ่งผมไม่อยากสุ่มอะไอไดโนเสาร์นี่ก็พอใจละ เราต้องรีวิวด้านหลังทุกคนนะเนื่องจากว่ามันเป็นเอ่อมี skill ระยะ มีหลาย skill นะ จับSukunaV สองนะมีหมด ห้า skill เลยทีเดียวโคตรเยอะนะฮะ skill Z นะเป็นการปาดด้านหน้าอย่างนี้ อ่า ค่อนข้างเฟี้ยวส่วน X นะฮะเป็นการแบบ แบบหัวมึงสูงเกินไปประมาณนั้นเนี่ยปรึ๊บ skill นี้ต้องอยู่ใกล้ๆนะอยู่ไกลไม่ได้นะมันจะเป็นแบบ มันจะกดไม่ได้นะต้องอยู่ใกล้ๆนะครับนะไกลไกล ถ้ากดไกลเหมือนไม่ถึงป่ะแป๊บนึงนะผมจะลองให้ดู เอ่ออย่าไปก่อน เนี่ยไม่ถึงเลยต้องเข้าใกล้ๆ นะฮะตอนนี้ skill cooldown อยู่อ่าแล้วก็มีส่วนของฟูกะด้วยนะครับนะ ฟูกะ อะไรเบ้าเว้ยแต่ฟูกะสวยทุกคนผมลองมาละ Feel the sun เบง นี่โคตรสวยนะฟูกะ ส่วน skill V นะครับเป็นการดึงหัวใจออกมานะฮะรู้ๆอยู่ วี เอื้อ ดึงเอื้อ นี่เพิ่มเลือดไปประมาณ หลายร้อยล้านหรือพันล้านไม่รู้โคตรเยอะทุกคนแบบโคตรเยอะ ไอ้เนี่ยไดโนเสาร์ผมอะบวกเลือดอยู่ที่สิบล้านเนี่ยอันนี้มันบวกแบบ มหาศาลอะส่วน skill B นะเป็นการกางอาณาเขตเนอะ ซึ่งจะต่างกับอันแรกเยอะเลยนะฮะ โคตรเท่ และแอคด้วยเป็นไง อืม เป็นไงเท่ปะ แล้วก็ยิงฟูกะเนี่ยอืม ฟูกะ โคตรเฟี้ยว นะฮะเอาล่ะเอาล่ะทุกคนเราดูวิธีทำกันดีกว่านะครับนะไปใช้อะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับที่ต้องมีก็คือเฟิร์บหวนคืนสู่ตรงนี้ก่อน นิ้วสุคุนะฮะหนึ่งอัน ก็ทำการตีไปเลย ขออนุญาตแปลงร่างก่อนลืม อ่ะเออลืมแปลงร่างก็คือต้องมีนิ้วสุคุนะหนึ่งอันนะครับมีก่อนเลยอุ้ยอันนี้ drop ด้วย เอออาจจะใช้เน็ตได้มั้ง เก็บไว้แล้วกัน เอาชาโดเกิดพอดีเลย เก็บก่อน นะฮะนิ้วสุคุนะเสร็จแล้วนะครับให้เราไปที่เกาะเอ่อโอคุ โอคุรันเนี่ย อ่านถูกอ่านผิดขออภัยช่างไม่เหอะ ไม่เก่งกิจอยู่แล้ว ให้ทำการตีไปฮะ นี่ ตียูจิไปฮะ จะมีการ drop orb เนอะเป็น orb เอ่อ orb soul นะ ซึ่งการออกคือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยูจิ hair ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ให้เรานะครับไปทางนี้ เอ่อ ไปตีโอคุรันด้วยนะครับ เขาจะใช้ในส่วนของไข่ด้วย ไข่ทองคำที่โอกาส drop คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ใช้ด้วยนะฮะ บอกก่อน ไข่แม่งใช้เยอะมาก แล้วก็จะมีเอ่ออัปเดตใหม่หลายอย่างเนอะก็เป็น ยู ไอ ใหม่อะไรใหม่เนอะ เอ่อตัวนี้ใหม่ด้วยลืมบอกนะ นี่ประมาณนี้ใหม่ นะฮะ สามารถเลื่อนได้เนอะ ปึ๊บ ติดโรแบรนด์เนาะนะแล้วมีบอสตัวนี้นะครับซูคุนะเนอะ ก็คือตัวนี้ต้องตีหาซูคุนะ arm นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนอะก็ตีเลย ปึ๊บ เรียบร้อย ก็พอตีเสร็จแล้วนะ จะมีการ drop เข้ามาในกระเป๋าเนอะประมาณนี้ อ่ะเกือบครบแล้ว ต่อไปนะฮะจะเป็นในส่วนของ fake อ่าซูคุนะให้เรามาตรงนี้ตรงนี้ฮะ โอกาส drop คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับนิ้ว อ่าสำหรับ fake ซูคุนะเนอะ fake finger นะครับ ให้เราตีไป อืม เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่เกาะเอ่อเกาะกลางตรงนี้ อันนี้เป็นเกาะใหม่เนอะ ซึ่งเราซูคุนะจะอยู่นี่ทุกคน จะให้เงินมาร้อยล้านนะค่อนข้างที่จะเยอะเอาเรื่องนะฮะ นี่ ร้อยล้านนะครับ วันนี้คิดสั้นๆไม่ยากมาก นี่นะฮะ Fake Finger of Soul Yuji Hair Sukuna Finger Sukuna Arm Golden Egg Heart สุคุเอ่อหัวสุคุนะนะก็ใช้เหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับวิธีการทำสุคุนะ นะครับ วี สอง ถามว่าเท่ไหมก็เท่นะและผมว่าน่าจะแรงเอาเรื่องเลย อันนี้นะครับเป็น kit นะ อันนี้เป็นของเตรียมตัว kit วี สอง ก็เขาเอามา เปิดโอกาสให้เรานะฟาร์มนะนี่ จะมาในตอนอัปเดตสี่ part สองนะ อันนี้ แนะนำให้ตีก่อนเลยทุกคนเนี่ย แนะนำให้หาไปก่อน หาเตรียมไว้เลยนะครับ Orb Shadow ห้าเปอร์เซ็นต์ Orb Atomic สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะไอออมติโคสองเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะฮะ หาก่อนเลย บอกเลยซูนะ วี สอง โคตรแรงทุกคน ได้หรือปะไม่ drop แฮะ ประมาณนี้นะอ่าสำหรับอัปเดตนี้นะก็ถามว่าดีไหมก็ดีขึ้นเยอะเลย อันนี้สามารถเราเขียนเลขได้เลยว่า เรามี stat เท่าไหร่นะครับ เราเขียนไปเลยนะ ส่วนเว็บตอนนี้ปรับเป็นหนึ่งล้านนะซึ่งผมเกิน ได้ไงไม่รู้ การตั้งค่าเหมือนเดิมฮะทุกคน อัปเดตก็จะมีซูคุนะ วี สอง นะ ซูคุนะ วี สอง อืม แล้วก็คิด วี สอง นะ ซี ไอ ดี วี สอง ประมาณนี้ฮะ อันนี้ผมใช้ไปแล้วนะผมใช้ไม่ได้นะฮะ เอาล่ะ ก็สิ่งนี้เข้ามีมานี้นะทุกคนสำหรับวิธีการหาซูนะ วี สอง และอัปเดตนะฮะ ส่วนนี้ขอตัวลาก่อนแล้วจะเจอใหม่คลิปหน้า โอ้ สู้กับเปียก